ใบใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนี่ดูสิ ฝ่ามือ Madamdoi โอ้โหยอดอวบอ้วนมากเลยนะคะนี่ดู สวยงามนะคะ อันนี้จะเป็น มันหวานโอกินาว่านะคะนี่ ดูยอดเขาอวบมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับ Madamdoi อีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะ Madamdoi จะชวนเพื่อนๆมาดูนี่เลย สวนมันหวานญี่ปุ่นนะคะพันธุ์โอกินาว่าสีม่วงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ แปลง มันหวานญี่ปุ่นสีม่วงนะคะพันธุ์โอกินาว่ายาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นสวนของอานะคะนี่เขาปลูกหอมแบ่งแซมด้วยเอ้ยหอมแดงหรือหอมแบ่ง <laughs> นี่นะคะหอมกำลังลงหัวเลยค่ะสวยงาม นี่นะคะ นี่ ที่นี่ จะปลูกแบบระบบ ปลอดสารเคมีเนาะทุกคนนี่อุ้ย กอนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยนะคะปะเดี๋ยวเราไปดู ยอดมันกันนะคะนี่ถึงกำหนดเวลาที่จะเอา ออกจำหน่ายได้แล้วนะคะเดี๋ยวนี้ก็เป็นหอมเหมือนกันนะคะเป็นหอมแดงนะคะไม่ใช่หอมแบ่งนะทุกคน
ฟังมาดาม
<laughs> บอกหอมแดงแล้วก็มี ผักชีด้วยนะคะนูนโอ้ ปลูกอยู่ในหมู่บ้านค่ะทุกคนเป็นพื้นที่ว่างนะฝั่งถึงนู่นเลยค่ะนี่ ที่นี่จะปลูกแบบผสมผสานนะคะ นู่นเจ้าของสวนค่ะ ใบใหญ่มากเลยทุกคน สวยด้วย ไปดูนะคะนี่ดูสิ โอ้โหรากเดินดีมากเลย อันนี้จะเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะคะพันธุ์โอกินาว่าเนาะ อันนี้ปลูกได้ประมาณ50วันแล้วค่ะ50กว่าวันแล้ว เดี๋ยวก็คงจะถึงกำหนด ครบกำหนดอีกประมาณ40วันค่ะ นี่ ตอนนี้ให้ดูหัวไม่ได้นะคะดูแต่ยอดมันเนาะ นี่นะคะวิธีการเด็ดยอดเราก็จะเด็ดอยู่ประมาณ7ข้อนะนี่ทุกคนค่ะอาเกตกำลังสาธิตการตัดยอดเนาะที่เราจะเอาไปชำนะคะ
เนี่ยเอาไปปลูกได้เลยเจ้าเนี่ย
นี่ไปปลูกได้เลยนะคะพิกัด
อันนี้ไทย ยอดจากหัวมาเป็นรุ่นที่หนึ่งเนาะ
ในโอ้ยาวมาก นะเป็นรุ่นที่หนึ่ง
มันจะปลูกได้ 3รุ่นนะเจ้าถ้ารุ่นที่4แล้วจะมามีหัวนะเจ้าถึงจะใบอย่างงาม จะได้กระจ่างจะมามีหัว
อ๋อ
อันนี้ของเขานี่ทายมาจาก หัวรุ่นที่หนึ่งเนาะ
อ๋อเป็นรุ่นที่หนึ่งมันปลูกได้ประมาณ3รุ่น
3รุ่นถ้ารุ่นต่อไปจะงามจะได้กระจ่างบ่มีหัวเลย
นี่ นี่สวยมากเลยทุกคน
อันนี้สามารถไปทายทอดได้แหม2รุ่นนะเจ้านะ
นี่นะคะสวยมากเลยทุกคนดูสิคะตอนนี้อายุได้ประมาณจะ 60 วันเนาะ
จะ2 เดือนวันที่ 20 อ่ะวันที่ 20 เนี่ย
จะ60วันแล้วใช่ไหมคะอาเกต
50วันไปตัดยอด สามารถปลูกได้เลย แต่ของเราจะ60วันละ
นะเราสามารถที่จะเอาไปชำต่อได้เลยนี่นะคะ
ปลูกลงดินปุ๊บติดปั๊บทันทีเลย
นี่รากสวยมากเลยค่ะทุกคนดูสิคะ
ยอดอ้วนมากเลย
อวบอ้วนมากเลยอาเกตบำรุงอย่างดีนะคะนี่ที่นี่เราใช้ระบบ ปลอดสารเคมีเนาะอาเกตเนาะ
ปลอดสาร
ค่ะไม่ได้พ่นยาดูแมลงปอสิคะทุกคนนี่
อินทรีย์
อินทรีย์อ๋ออินทรีย์
ใช้ขี้วัว
ใช้ขี้วัวอย่างเดียวนี่นะคะนี่เห็นไหมแมลงปอบินเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้กำลังลงหัว
นี่เดี๋ยวไปดูอาเกตกันค่ะ อาเกตให้ดูว่ามันกำลังลงหัวแล้ว
นี่อายุจะ 2เดือนแล้วนี่อายุจะ2เดือนวันที่20อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนหา
เกือบ60วันแล้ว
ต้นตอมันอยู่ไหน
อุ้ยดินสวยมากเลยใบมันสวยมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยยอดอวบอ้วน เราจะใช้เวลาปลูกประมาณ120วันนะคะหรือว่า90วันค่ะอาเกต
3 เดือน 90 วัน
3 เดือน 90วันนะคะ
3 เดือนนี้ต้อง ขุดเลยนะถ้าเลยนั้นไปจะเป็นไอ้ นี่ก็บนห้องแมงกันตูเนาะ
อ๋อแมลงมันจะเจาะ
แมลงมันจะมาเจาะหัวทันทีเลย
นี่อ้วนมากเลยทุกคน
ถ้าเกิน3 เดือนนะถ้าเสือ3 เดือนปุ๊บให้ขุดเลย
ใช่นะคะนี่
นะให้ขุดเลย
อันนี้จะเป็นสีม่วงทั้งหมดเลยเหรอคะอาเกต
สีม่วงหมดเลยมาละ
อ๋อ นี่ประมาณช่วงตุลานี่เราก็จะได้มีมันไปทานกันแล้วนะคะไปนึ่งไปหมก
ปลายเดือน 25 25เนี่ยประมาณ 25
ไป ปิ้งได้เลยเข้าสู่ฤดูหนาวพอดีนะคะ
นี่ มันขุดขึ้นประมาณนี้
นี่นะคะอาเกตกำลังจะให้ดูว่า
นี่ต้นมันอยู่ประมาณนี้
กำลังจะลงหัวแล้วนะคะเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะคะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
นี่
นี่ไงทุกคนนี่โคนมันนะคะ
นี่โคนมันนี่โคนมัน
นี่
เดี๋ยวพอ3 เดือนนะ แถวนี้มันจะแตกแล้วจะหัวมันจะโผล่มาเลย
อ๋อ
เป็นพวงออกมาเลย
อ๋ออย่างนี้เราก็ต้องรออีก30วันเนาะ ตอนนี้ได้ 60วันแล้ว
30 วันใช่อีก 30 วัน
นี่นะคะใครสนใจสั่งยอดมันหวาน มันม่วงเนาะมันม่วงหวานโอกินาว่านะคะสนใจติดต่อ
มันม่วง
Madamdoi มาได้เลยนะคะ จำหน่ายในราคา ยอดละ2 บาทก็พอมั้งอาเกต
ประมาณนี้แหละถ้าเอาเยอะก็มีรถอยู่ถ้าเอาเยอะ
โอ้โห มีรถมีแถมด้วยนะคะทุกคนนี่ ฝั่งนี้จะเป็นผักชีนะคะนี่โอ้โห
ผักชีปลอดสาร
กำลังสวยเลยกำลังสวยเลยนี่ค่ะ แล้ว Madamdoi ก็แอบขอกลับบ้านไปนิดนึงนะคะเอาไว้ใส่แกง
ปลอดสาร
นี่อาเกตกำลังถอนเลย ปลอดสารนี่อาจจะไม่สวยเหมือนที่เขาทำเนาะอาเนาะ มันก็ห่างๆกันอย่างนี้แหละค่ะนี่ แต่โอเคเลยนะคะ นี่สวยงาม ปลูกหลายอย่างค่ะในสวน มีหอมแดง
มีแตงไทยด้วยแตงไทยเพิ่งจะมีลูกเล็กๆ
อ๋อ แตงไทยนะคะ ด้านหลังเป็นมะละกอฮอลแลนด์เนาะ มะละกอ
แขกนวลเตี้ยเป็นมะละกอส้มตำ
แขกนวลเตี้ย อ๋อ เป็นพวกส้มตำนะคะ
เนี่ยหลุมมันเราก็อาจจะนอนอย่างเงี้ย
วิธีการปลูก
แล้วก็กลบดินเลย
อ๋อ แบบนี้ให้นอนให้เอียงขึ้น 45 องศาทุกคน
ให้เอียงขึ้น เอียงขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็กลบดิน
กลบดินตรงราก
ตรง
อ๋อ
1 2 3เนี่ยกบเลยตรงนี้
3 ข้อนะคะ
ตรงนั้นก็ปล่อยมันไป
อันนี้เป็นวิธีการปลูกนะคะทุกคน
พอมันติดแล้วมันก็จะไปเลยยอดมันอะ
นี่
ยอดอ้วนมากเลย
ยอดอวบอ้วนสวยงามมาก โอ้โห ทุกคนแมลงปอเต็มเลยค่ะ นี่แหละสวนอินทรีย์ของจริง นี่นะคะ อาเกตจะมาสาธิตวิธีการปลูกยอดมันหวานโอกินาว่านะคะ นี่ ขุดแบบนี้เนาะ
จริงๆเราจะต้องใช้ จอบนะขุดแล้วก็เรา
อันนี้สาธิตนะคะ
ไอ้ข้างล่างเนี่ยสมมติว่าเอาที่จอบขุดแล้วนะพอดีไม่ได้เอาจอบมาจอบอยู่ตรงนู้น ไอ้เราขุดจะเอียงขึ้นหน่อยแล้วทีนี้เราจะเอานอนก่อนเอานอนน่ะถ้าเป็นไม่ได้เอาขี้วัวนะ ขี้วัวประมาณ
2กำมือประมาณนั้นนะคะประมาณ 2กำมือ
2 กำมือเอาอย่างนี้ดีกว่า 2มือแล้วเอาไว้เอาใส่นะ
เอาใส่ไปในหลุม
เอาใส่ใต้ดินพอใต้ใส่ปุ๊บแล้วสมมติว่าใส่แล้วนะแล้วก็กบเอาดินตรงนี้กบหน้าปิด
ค่ะ อ๋อ กลบหน้าขี้วัว
กบหน้าขี้วัวไว้นะ
จ้ะ
แล้วก็เอาตรงนี้นอน
อ๋อ เอานอนนะคะทุกคน นี่วิธีการปลูกนะคะ
อย่างนี้ นอนแล้วกบดินเลยกลบเลย
กลบมา3ข้อ
กบตรงนี้เลยอย่างนี้
นี่นะคะ แค่นี้เอง
ทีนี้แค่นี้เอง
เสร็จเรียบร้อย อันนี้วิธีการปลูกยอดมันหวานของอาเกตนะคะ
ถ้าดินมันชื้นนะมันก็จะติดเลยถ้าสมมติดินมันแห้งแล้วก็ถ้าหยอดน้ำไปเลยหยอดน้ำหน่อยก็ดี
นี่ อ๋อ อืม
ให้มันติดดินแล้ว มีความชื้นหน่อยมันก็ติดละ
อืม ค่ะ
มันเนี่ยเป็นพืชที่กินน้ำน้อย
อืม
ไม่จำเป็นต้องกินน้ำเยอะเลย
อืม
ไอสารระยะ3 เดือนโดนน้ำแค่ 3-4 ครั้งก็ใช้ได้ละ
อืม ปลูกช่วงนี้ก็หน้าหนาวได้มันเผาเลยเนาะอาเนาะ
เผาเลยตอนนั้นเคยปลูกไอ้
ไปเผาได้เลย
หน้าแล้งอ่ะ
อืม
ใช้น้ำหยอดเอานะหยอดเอาทีนี้ปลูกทิ้งไว้นึกว่าจะไม่มีหัวนะ พอเดือนเมษาประมาณปลายเมษา ไปชะโงกดูดินมันแตก
อา
หัวมันพูนขึ้นมาเลยเป็น
อ๋อ
ดึงขึ้นมาเป็นพวงๆเลยนึกว่าไม่ได้กินเพราะว่ามันใช้น้ำน้อยมากเลย
อ๋ออ๋อ ค่ะค่ะ งั้นแสดงว่ายอดมันพันธุ์ของเราเนี่ยปลูกได้ตลอดเวลา ปลูกได้ทุกเดือน
ตลอด เวลาแต่อย่าขอให้เป็นรุ่นที่4 ได้แค่3รุ่นจากถ่ายยอดจากหัวมา
อ๋อค่ะ อา
แรกๆก็ต้องเอาหัวไปฝังแล้วก็เป็นยอดกลายเป็นยอดเอายอดมาปลูก
อ่า อ่า
จากหัวถ่ายยอดสู่ยอดได้3 รุ่น
โอ้
ถ้าเกิน3 รุ่นจะไม่มีหัว
ค่ะ ค่ะแต่ของอาเกตนี่ถ้าเราเอาไปลงดินปุ๊บรุ่นที่หนึ่ง
อันนี้รุ่นที่ 1จะถ่ายมาจากรุ่นที่1
ก็จะได้ต่อไปได้อีก 2รุ่นอ๋อโอเคค่ะ
ได้อีก 2 รุ่น 2 รุ่น
อวบอ้วนมากเลยวันนี้ต้องขอบคุณอาเกตมากๆเลยค่ะวันนี้มาให้ความรู้เนาะแล้วเดี๋ยว
ไม่ผิดหวังรับรองไม่ผิดหวังของเราเดือนหน้าเราก็จะขุดละ
ได้ ได้แล้วเดือนหน้านะคะจะมาอัปเดตให้ดูว่าเราขุดแล้วมันเป็นยังไงเนาะ ได้เลยเดี๋ยวคลิปนี้จะมีรูปนะคะที่เป็นรูปมันหวานของฤดูก่อนๆเนาะเดี๋ยวเราเอาให้โชว์ดูนะคะนี่วันนี้ต้องขอบคุณอาเกตมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ผิดหวังรับรอง
ค่ะ